สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวงอบผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้ พาพี่น้องครับมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้มาสายนะครับเพราะพี่น้องว่าเริ่มบางแต่ว่าก็หลายคือเก่าครับพี่น้อง เนื่องจากติดภารกิจครับ บ่เสียเวลานะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขออนุญาตไปตัวแรกเลยครับ <laughs> หางัวผูเปรียบเทียบให้พี่น้องพี่น้องเบิ้งครับ สวัสดีครับพ่อตัวนี้ห้องยี่บาทพ่อตัวนี้
ห้องหมื่นสองไม่เอา
หนึ่งหมื่นสองพันบาท สายผูสายขุน อันนี้มันหล่นธรรมชาติป่ะพ่อนี่
ครับธรรมชาติ
อ๋อหล่นธรรมชาติครับ สายผูสายขุนตัวละหมื่นสองครับพี่น้องหลายคนอยากให้ผมทายงัวผูครับเอาประเดิมด้วย ตัวผู้ครับหล่อๆเลยครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาร้อง งัวมาแต่ไสพ่อ
สามารถครับ
อาจสามารถจะมาร้อยเอ็ดเนาะแต่มาโตมานี่
มาสามสี่ตัวครับ
สามสี่โตเหลือตัวเดียวเอาหมื่นสองพี่น้องโอ้ราคาพอต่อเด้ครับพี่น้องตัวนี้ มีเบอร์ป่ะพ่อมีเบอร์ป่ะฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งนะพ่อเนาะอ่าขอบคุณหลายๆพ่อจะโชคมานพ่อนี่พ่อพี่น้องตัวละหมื่นสองครับพี่น้อง อ่า กำลังจะมาต่อครับพี่น้องอ่า กำลังต่อราคานะครับงวดตัวผู้เมื่อกี้ อ่ะพาพี่น้องยางมาเรื่อยๆ กำลังต่อรองเจ้าบาทละพ่อนี่แม่ลูกเต
โอ้แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่บ่ ตัวเจ้าบาทห้องคมนี่
ห้องไว้สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นกับหนึ่งพันบาทแม่ <laughs> พี่น้องแม่ลูกลูกสาวครับพี่น้องเบิ่งโตลูกสาว โอ้ถือว่าค่ะราคาพ่อต่อเลยครับพี่น้อง แม่ลูกลูกสาว สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ งวดมาตลอดเอ็ดมาบ่
ครับปล่อย
ตลอดเอ็ดเนาะได้มาจากโตมานี่
มาสองตัวสามตัวครับแม่สาวน้อย
เอาแม่สาวหน่อยยังสี่ห้องเท่าไหร่
ห้องไว้สิบห้าห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเป็นแม่สาวสูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยอันนี้คือราคาร้อง แต่ว่าแม่นี่ก็คุ้มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้หอดสองโต
พ่อซื้อ
เออพ่อซื้อเลยนะพ่อช่วงนี้เป็นไงราคาพ่อซื้อป่ะพ่อ
ก็ถืออยู่ครับ
ดีต่อผู้ซื้อเลยเนาะ
ราคางัว ครับ
<laughs> ผู้ใดอยากจะเลี้ยงงัวครับฝากเบอร์ได้พ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
ห้าสี่เก้าห้าครับ
ห้าสี่เก้าห้าเนาะพ่อยังครับ
ขอทุน
พ่อทุ่นจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแม่ลูกครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทแม่ลูกตัวเมีย อ่ะพี่น้องอ่างัวควายกำลังจะทยอยขนไปย้ายไปตามจังหวัดต่างๆนะครับ วันนี้มาสายครับ ติดภารกิจ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้แม่สาวครับ แม่สาว เดี๋ยวหาของถือให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนนี้ อันนี้บ่แน่ใจว่าพ่อเนกมาบ่น้อนี่ ปกติโซนนี้จะเป็นของพ่อเนกครับ พ่อเนกรักภักดีฟาร์ม แต่ว่าไปไสบุพ่อเนกบ่อยู่ติพ่อ
ไปส่งงัวครับ
ไปส่งงัว
แม่น
เอาตัวจักบาทละพ่อมื้อนี้ของพ่อบ่นี่
แม่น
แม่สาวติ ห้องเท่าใดล่ะครับนี่ ตัวนี้ห้องจักบาท
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท เป็นงัวแม่สาวสูงร้อยสามสิบบวกๆครับ ตัวใหญ่เลย
นี่หนึ่งสองสาม
สามตัวตัวละหมื่นห้าติพ่อ
ตัว แม่น
ป๊าดตัวบักใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งตัวนี้ร้อยสี่สิบครับหมื่นห้า
แม่น
เอาตัวนี้ก็หมื่นห้าติพ่อ
แม่น
เอาเท่าโบสถ์พร้อมพี่น้องตัวนี้เท่าโบสถ์หนึ่งหมื่นห้าตัวนี้ก็หมื่นห้า
แม่น
ตัวนี้ก็หมื่นห้าสำหรับผู้งบหน่อยครับ ชุดตั้งฟาร์มครับสามตัวสี่หมื่นน้อยๆสี่หมื่นกว่าครับสามตัวตัวใหญ่ๆเลยสองตัวนั่นแหละพ่อ
ตัวละหมื่นสองพันสองตัว
สองตัวนี้ตัวละหมื่นสองพันบาท
แม่นสองตัว
เอาราคาเบาๆให้พี่น้องครับ ชุดตั้งฟาร์มหาตัวพอถึงแสนครับพี่น้องหาตัวสี่หมื่นห้าบวกสองหมื่นกว่า
แม่น
ประมาณแปดหมื่นครับห้าตัว ตัวใหญ่ๆ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองหกสามหนึ่ง
สองหกสามหนึ่ง
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
แม่น
ของพ่อ
เอาพอไม่มา
พ่อไม่เนาะพ่อไม่ของ
ครับนี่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 ตัวหนึ่งหมื่นสองพันครับ
เอา เนี่ยตัวนี้กับหมื่นสองพันบาท
แม่น
อ้าวเป็นงัวตัวแม่นะครับ เป็นวัวตัวแม่
งัวแยกลูก
เป็นแม่แยกลูกหนึ่งหมื่นสองพันบาท
งัวลูกเดียว
อ่า ลูกแรกครับพี่น้องอ่ะของถือครับสำหรับผู้งบบ่หลายครับ อันนี้ของไผเนาะตัวนี้ของของพ่อวะบ่แม่นครับอ่ากันกำลังต่อรองราคากันบรรยากาศการต่อรองราคานะครับ <laughs> โอ้ขนาดผมมาเกือบเก้าโมงครับพี่น้องงัวยังหลายอยู่นะครับพี่น้องคนก็ยังซื้อขายกันคึกคักอยู่นี่กำลังต่อรองราคากัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปชมโซนงัวงามแล้วกันครับอ่าพี่น้องพาพี่น้องมาชมบรรยากาศวัวงามครับวัวงามตลาดบ้านหันนะครับอ่ะใต้โฮมซ้ำสาครับพี่น้องนี่วันนี้งัวงามเขาหลายอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมกันไปยาวๆอ่ะขอเห็นตัวนี้ครับสวัสดีครับผมได้มาตัวเนาะครับมื้อนี้
ได้มาแม่ม่านสองตัวจ้า
ป๊า ดแม่ม่านสองตัวงัวงามคู่เลยแพ็คคู่
จ้า จ้า
ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องหนาแดงเต็มเข้มๆเลยครับท้องกี่เดือนแล้วครับผม
สิออกแล้วไหมค่ะเบิ่งนมไข่เหรอ
สีออกแล้วครับของพี่เอเนาะ
จ้า
แหมพี่น้อง
กำหนดคลอดวันที่ห้ากุมภาพันธ์
กำหนดคลอดวันที่ห้ากุมภาท้องกับไผตัวนี้
ท้องอันน้ำมันแยกเพศค่ะ
อันดามันแบบแยกเพศ
มันเป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์ค่ะ
ลูกซูเปอร์เอกท้องแปดเดือนกว่า
จ้ะ
คลอดเดือนอ่าวันที่แปด
วันที่ห้ากุมภา
กุมภาวันที่ห้ากุมภาเอาพี่น้องสูงร้อยห้าสิบห้าบนละ
จ้ะร้อยห้า
ป้าเหลือตาติแตกครับพี่น้องเมื่อนั้นท้องนมไข่ล่ะครับ
จ้ะ ใกล้จ้ะกระโบกดากระลก
นมไข่ ตัวตัวตัวนี้ห้องยังบาทครับผม
แปดหมื่นต่อได้จ้ะ
แปดหมื่นบาทนะครับอันนี้คือท้องแปดเดือนท้องแรกเนาะ
จ้ะท้องแรก
ท้องแรกท้องแรกครับอันดามันครับแบบแยกเพศเนาะ
แยกเพศค่ะ
แม่เพิ่นเป็นลูกซูเปอร์เอ็กครับท้องอันดามันแบบแยกเพศแปดเดือนสูงร้อยห้าสิบห้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือแดงเข้มทั้งแต่
แม่ม่านค่ะ
ท้องแรกคือกันบ่
ท้องแรกค่ะ
โอ้แพ็คคู่เลยครับพี่น้องไซส์ใหญ่ยักษ์เลยท้องกับไผครับตัวนี้
ตัวนี้พร้อมกับวีโก้สองล้านค่ะ
ท้องกับวีโก้สองล้านจักเดือนละครับ
ที่เขาหกเดือนค่ะ
สิเข้าหกเดือนสูงร้อยห้าสิบห้าไซส์ใหญ่ยักษ์เลย
มันเป็นลูกทศพลค่ะ
อันนี้ลูกทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเนาะท้องเจ็ดเดือนตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องตัวนี้เจ็ด
ต่อได้จ้ะ
งวดหลักแสนกว่านะครับเจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้แปดหมื่นท้องแยกเพศอนามันแปดเดือนกว่าลอกกินน้องแพ็คคู่กับแสนกว่าบาทเนาะ
จ้า
โอ้ถือว่าสุดคุ้มครับพี่น้องตะกี้ตัวเดียวก็เกือบสองแสนแล้วครับอันนี้สองตัวสองตัวแสนกว่าบาทเจ็ดหมื่นเก้ากับแปดหมื่นครับแสนกว่าบาทซื้อสองได้สี่ครับไซส์ใหญ่ยักษ์เลยแสนกว่าบาทโอ้เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดของพี่เอสารคามอ่ะวัวงามครับพี่น้องแพ็คคู่ใหญ่ยักษ์เลยโอ้ลูกตัวนี้มันของไผ่นอนี่หลงมาแต่ใส่บุนี่ <laughs> เขามาหนอมเด้โอ้ใหญ่ใหญ่อยากอยากพี่น้องแม่สาวว่าล่ะไปล่ะครับเอออ่ะพี่น้องอ๋ออ่ะดีสวัสดีครับผมเดี๋ยวพี่น้องงัวงามยังหลายอยู่นะครับเดี๋ยวชมกันไปยาวๆครับเอาให้ดีสวัสดีครับผม
เอสารคาม ของพ่อหนอมค่ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ได้มักโตครับ
เหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวโอ้หมานตัวนี้อันนี้แม่สาวติ
แม่สาวอ่ะปีปีกับสองเดือน
ปีกับอีกสองเดือนเป็นลูกลูกลูกผู้ใดครับ
อันนี้ใบบ่มีครับ
ใบบ่มีอ่าเบิ่งเนื้อหนังต้นโตครับพี่น้องแม่สาวแดงโบ๊ทสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกเนาะตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดยี่สิบห้าครับ
สองหมื่นห้าพันครับเป็นแม่สาวหนังหนาแดงโบ๊ทครับนี่โอ้
แมนครับแม่สาวแดงๆครับ ปั้นปั้นน้ำนม
โอ้แผ่นหลังคือกว้างเนาะ
แมนครับผมเนี่ยเห็นอนาคตมันนี่แหละครับ
แผ่น แผ่นแผ่นหลังแตกๆครับพี่น้องกว้างสองหมื่นห้าครับอันนี้ราคาเบาๆสำหรับเกษตรกรผู้งบบ่หลายครับเหลือตัวเดียวแสดงว่าขายดี <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์หอยดิววัวงามสารคามอ่ะขอบคุณครับผมอ่าตัวต่อไปพี่น้องอยู่ใกล้กันแม่ลูกครับผมของห้อยอัดสารคามสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้แม่ลูกมาเนาะมื้อนี้เนาะแม่ลูกคมใหญ่ๆอันนี้ลูกสาวลูกไผครับตัวนี้ออกฟอร์ดจักเดือนละครับ ลูกสาวออกฟอร์ดหกเดือนกว่าลูกแรกแม่สูงร้อยหกสิบได้วะ ประมาณร้อยหกสิบครับพี่น้องลูกออกฟอร์ดได้หกเดือนข้อนี้เปิดไปจักบาทครับสิบสองหนึ่งแสนสองหมื่นบาทตัวละหกหมื่นครับพี่น้องอันน่ะพันธุพันธุกรรมพร้อมส่งฟรี <laughs> หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับแม่ลูกออกฟอร์ดแม่สูงร้อยหกสิบแม่ลูกแรกอ่ะหนาๆใหญ่ๆตันๆแบบนี้แหละครับโอ้พันพันธุกรรมดีครับพี่น้องตัวใหญ่ครับลูกอายุแค่หกเดือนครับสูงร้อยสามสิบบวกบวกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาคมเดียวติ
หมูหนึ่งขายแล้วค่ะ
หมู่หนึ่งขายแล้วโอ้แสดงว่าง่วงงามก็ขายได้อยู่เด้อครับพี่น้องหลายคนว่าโอ้ง่วงงามมันเขาตีราคาเนื้อเบิดวะนะอยู่สนามนี้ครับพี่น้องก็บ่รู้ว่าสนามทางอื่นเป็นจังไดแต่ว่าสนามนี้คือราคางัวก็ยังยังดีเลยพี่น้องมันก็ขายความงามของมันมีคนมักคนซื้อคนเลี้ยงคือเก่าสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
เก้าสาม
ตอนนี้ก็
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกครับห้อยอัดสารคามครับพี่น้องอ่ะตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้สูงยาวอ่ะพี่น้องตัวใหญ่นะครับอ่ะนี่ครับพี่น้องหนาหนาใหญ่ๆเอาเอาแม่สาวยึดโตอ่าสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับเด็กมากโตป่ะนี่
แม่เดียวครับ
เป็นแม่สาวเตะลูกลูกไผ
ลูกวีโก้สองล้าน
วีโก้สองล้านกี่เดือนแล้วตัวนี้
สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนเป็นแม่สาวเนาะอ่าเล็บดีครับสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกตัวนี้ห้องไว้จังหวัด
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทเนาะห้าหมื่นบาทครับพี่น้องแม่บล็อกแม่พันธุ์ลูกสาววีโก้สองล้านสิบเจ็ดเดือนเอกสารใบหลอดมีเนาะครับผมเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แปดเจ็ดสี่สี่ครับ
แปดเจ็ดสี่สี่เนาะอ่าขอบคุณครับผมอ่ะพี่น้องง่วงงามพี่น้องมึงแพ็คคู่ตัวนี้แสนสองครับคมใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมึงแผ่นหลังโอ้งามงามงามแพ็คคู่ครับของพี่เอสารคามพี่เอสวัสดีครับผม <laughs> อ่าพี่น้องนี่ง่วงงามยังหลายนะครับพี่น้องง่วงงามเขาหลายเต็มพื้นที่หลายโตกะซื้อขายมื้อนี้เขาสายครับมื้อนี้ผมมาสายแล้วว่ากะ อันนี้กำลังติดต่อรองราคากันครับพี่น้อง ขายยังไงเนาะครับผมนี่ห้องไหนครับ หกหมื่นเป็นแม่ลูกบ่หรือยังไงโอ้แม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผู้ ลูกผู้ครับแม่สูงยาวเลย สูงร้อยหกสิบเลยบ่เนี่ย สูสีเนาะเบียดเบียดไปครับพี่น้องแม่นี่ กับลูกตัวนี้ ลูกผู้ใดครับตัวนี้ เค หกแปดได้จักเดือนแล้ว ห้าเดือน อ่ะ แม่ลูกแรกครับลูก เค หกแปด ห้าเดือน เปิดไว้ที่หกหมื่นบาท อ่ะพี่น้องงวดตัวบักใหญ่ยาว กับลูก เค หกแปดโคมนี่ครับพี่น้องอนาคตพอพันธุ์ได้ หกเดือน หกหมื่นบาทถึงตัวละสามหมื่น แม่ทับไป แม่ท้องว่างเนาะ อ่าเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม ศูนย์เก้าสาม
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
สี่หนึ่งสี่เก้าครับ
สี่หนึ่งสี่เก้าเนาะอ่าสวัสดีครับผมชมมานครับผมสวัสดีครับ พี่น้องพอพันกับมีนะครับ <laughs> แต่ว่าเจ้าของบ่รู้ว่าอยู่ไหน เอาเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อ่าห้อยนุ่มครับผมนี่ติตัวนี้ติ ป้าตัวแดงๆเนี่ย เอาหมานแล้วพอดีเหี่ยวเหรอ <laughs> ทับไปหรือจังไดเขา
ทับได้สองเดือนกว่า
ตรวจไปตัวนี้
ถ้าได้ตรวจสอบ
บ่ต้องตรวจท้องเนาะผสมได้สองเดือนกว่าแม่แดง ทำเขาเรียบร้อย ไซส์ใหญ่อ่างใหญ่ร้อยห้าสิบบวกบวก เป็นสาวติตัวนี้
สาว
งัวสาวมั้
สาวผสมท้องแรกกันละ
สาวผสมสองเดือนยังไม่ได้ตรวจท้องตัวนี้เปิดไว้บาท
เปิดไว้ห้าสิบเก้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยนะพี่น้องเนาะกันท้องไว้คักเลยเหรอตัวนี้ ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นตัวนี้ก่อน
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าครับต่อได้ตัวได้อีกครับผม
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียว <laughs> มืออื่นขายแล้วขายดีครับวันนี้มือนี้ขายดีครับ
ขายไปแล้ว
อ่ะ
ขายดีกว่าไปทางไหนบุ
<laughs> ตัวละอันนี้ราคาร้องห้าหมื่นเก้านะครับ ผสมได้สองเดือน ผสมกับไผ่ละตัวนี้
ผสมพอเลือดร้อยอยู่ฟาร์มมัน
ผสมพอเรือนลอยเนาะโอ้พี่น้องกติดทอในคักเลยเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
แปดสองศูนย์สอง
แปดสองศูนย์สองเอาหอยนุ่มกันทระวิชัยน้องอุ้มสวัสดีครับผมชกชมมันมานครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเรื่อยๆวันนี้อาจจะเข้าสายแต่ว่าง่วก็ยังเต็มพื้นที่คือเก่านะครับพี่น้อง อาจเบาบาง นิดหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมของถูกๆครับ ทางนี้ก็ งัวครับพี่น้อง งัวแม่สาวจะบาทละครับตัวจังซี่
ไอ้ตัวนี้เศร้าครับตัวนั้นเศร้าสอง
ตัวนี้สองหมื่นครับเป็นแม่สาวขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
ครับ เอาแข้งขาดี
โบด
โบดครบเครื่อง
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบห้าบวกๆเนาะ
ก็สามหาบวกเลยครับ
ตัวนั้นร้อยสี่สิบ
ครับ
ตัวนั้นเศร้าเท่าไหร่ก็
ตัวนี้เศร้าสองครับ
เศร้าสองสองหมื่นสองพันบาทตัวนี้สองหมื่นบาท
ครับ
อันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้องต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
งัวมันจะใส่ครับ
ไอ้สมเด็จครับ
สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องงัวแม่สาวสองตัวสี่หมื่นสองครับพี่น้องตัวใหญ่ๆ ตะกี้ตัวเดียวก็เกือบสี่
ถือหลาย
<laughs> ถือหลายว่าตัวนี้ช่วงนี้
คักถือคักครับช่วงนี้
ถือคักเนาะ
ซื้อเลี้ยงคักผู้เลี้ยง
ผู้ใดพ่อซื้อเลี้ยงนี่เป็นตาซื้อครับอยากอยากเลี้ยงงัว
ครับซื้อไปเก็บไว้รวด ถือ
ซื้อเอาตอนมันถือเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองสาม
แปดสองสาม
สามศูนย์แปดสี่ครับ
สามศูนย์แปดสี่เนาะ
ครับที่สมเด็จครับ
อ่ะ สมเด็จครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
คุยกันรวดครับ
อ่ะพาพี่น้องมา สำรวจเรื่อยๆโอ้แซ่บครับ
ใจแบบปิด
เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมเอาราคางัวเกษตรกรราคาเบาๆครับผม แม่ลูกคมไหนเนาะ นี่ติ อันนั้นเนี่ย แม่ลูกลูกปูติ ลูกลูกเป็นสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย บีฟมาสเตอร์เอาพี่น้องนานๆจะเห็นบีฟมาสเตอร์ อ่ะ นี่พี่น้องลูก
โทรศัพท์มันอยากลงโทรศัพท์มันเจ้าของ
มือลูกบีฟมาสเตอร์ อืม ลูกบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้อง แม่ครับแม่กับปิดเมียแม่นี่สายเล่เนาะแม่ลูกเล่ครับ ลูกเป็นลูกเอ่อลูกของเล่เอ่อบีฟมาสเตอร์ โอ้รอดีครับขาใหญ่ดี ครับ ยายมันเป็นเล่เด้ครับอืมแม่มันใหญ่ยาวครับพี่น้อง ครับเป็นงัวแดงแต่ว่าลูกนี่ลูกผสมของบีฟมาสเตอร์ครบในห้องจักบาท
ห้าหมื่นเจ็ดจ้ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้องเบิ่งหน้าครับ บีฟมาสเตอร์ครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ต่อรองได้พร้อมครับพี่น้อง งัวมาแต่ไสครับนี่
โอ้ยชื่นชมจ้ะ
ชื่นชมเนาะ ได้มาอีกบ่มันนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อันนี้ท้องว่างนี่แม่ท้องจักบาทตรงสิ
ที่ห้าร้อย
หมื่นสี่ ห้าร้อยครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับแม่แยกลูกมาตัวปู่จักบาทครับ
สิบหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยอ๋อแม่นอันนี้แม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
แม่นเบิดเด้โอ้หลายตอนนี้ ทำบ่ตั้งได้ขาย อันนี้แม่ลูกบ่ แม่เดียวเนาะ ตัวจักบาทจังซี่ครับ หมื่นสามพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยครับเป็นแม่แยกลูกครับ อ่ะพี่น้อง ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อย ตัวตัวผู้หรือตัวแม่นั่น ตัวแม่เด้ตัวใหญ่น่ะ สองหมื่นสองพันบาท อ่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งตัวนั้นนะสองหมื่นสองพันบาท ส่วนแม่ลูกนี่อันนั้น โอ้ราคาพี่น้อง พอซื้อพอต่อ อ่ะเดี๋ยวจะไปถามเบอร์ให้นะครับ ตัวตัวผู้น้อยนี่แม่นบ่ ตัวผู้น้อยนี่บ่แม่นเนาะ อืมเบิดไปครับอันนี้แม่นบ่ เบิดแล้วเนาะ
นี่สิบห้าห้าร้อยจ้ะ
อันนี้ก็แม่แยกลูกมา
แม่แยกลูกแม่น
สิบห้าห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท มักแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตัวซ้ำสร้างสองหมื่นสอง เอา
หัวขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงซื้อเนาะ โอ้แม่มันทับไปครบนี่
บ่จ้ะ
แม่ท้องว่างเนาะเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามสองสี่
สามสองสี่
ศูนย์ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ศูนย์ห้าแปดเนาะของแม่ยังครับ
แม่นี่จ้ะ
แม่นี่จากชื่นชมเนาะ
จ้ะ
อ่าขอบคุณหลายๆครับชื่นชมมานครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมมาเรื่อยๆครับบรรยากาศการซื้อการขายก็ ซื้อง่ายขายคล่องอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อาจจะ ตามวัฏจักรของวงจรนะครับพี่น้องมันงัวหลายมันก็ราคามันก็ถูกครับ คนเลี้ยงน้อย คนขายหลายคนเลี้ยงน้อยมันก็มันก็ถูกครับมีแต่คนเทขาย เป็นวัฏจักรของสินค้าทุกอย่างครับ บ่แม่นแต่งัวครับพี่น้องทุกอย่างสินค้าสัตว์ทุกอย่างครับ ถ้าคนเลี้ยง <laughs> มีแต่เทขายจั่งซี้ครับราคามันก็สิถูกลงถูกลง แต่ว่าต่อไปอนาคตพอคนเลี้ยงมันน้อยครับ อ่าคนเลี้ยงน้อยราคามันก็สิกลับขึ้นมาคือเก่ามันเป็นวัฏจักรมันมีขึ้นมีลงครับพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเท้าเงาะผู้หากินหมาแล้วครับกับช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ